ซื้อเติมอยู่
สบายดีพี่น้อง
ความตั้งใจว่าสิ
มาปล่อยปลามาให้อาหารปลา
น้อย
ปล่อยแต่หลายมือแล้วล่ะพี่น้อง
ตัวละ2 บาท
ตัวละ2 บาทปลาดุกตัวละ2 บาทปะนะ
ปลานิล มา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 กินอาหารเร็วๆ มามามา วานก็เอา แบกตัวมันผงชูรสลงข้างบนเดี๋ยวย่างไปเบิ่งว่าผลงานเป็นไง กินให้บ่ บ่กินเด้อาหารหน่อยเพิ่น มื้อนี้ ไปตึกแหกับนายบอสซะบ่เฒ่า
เขาต้องไปแตะเช้า ตึกแหในยังว่าเขาจะไปตั้งเวที เขาจะไปตั้งเวทีถ้าไปต้องไปแต่เช้า
เราจะไปหาวิธีไหนที่จะมัน เพื่อที่จะได้ปลาสดมา
ไปแต่เช้า คันแดดมาจังได๋ก็บ่ยัง
ได้ปลาสดมา ปล่อยลงอีกปล่อยมันเต็มหนองสานี่
ปล่อยไว้ท่า
ปล่อยไปทาพี่น้องลูกหลาน ก็มาชิวๆได้เม็ดแค่นั้นหน่อยเขาอยู่นี่ มีเฮ็ดจักหลังอยู่ดอก ได้ว่างๆกันมานั่งตีกันนี่เลย ตีข้างในเลย เจ้าอยู่มองหันมุมนั้นดีๆเลยเถอะ มันสิบดเบิดมือไหม
บ่นี่เอานี่
มันแดดแดดเด้อเถอะ
นี่มันบ่ได้เฮ็ดหยังเนี่ย นะ
แล้วคือบ่ยังมาปลูกนี่เถอะ ปลูกผักได้อยู่เลยเนาะได้บ่
ปลูกผักหยัง มันเป็นดินเหนียว
ก็ดินเหนียวนะ
ปลูกบ่ได้มันบ่งาม ต้องปลูกต้นไม้
นี่แหละมาปลูกนี่แหละเขาบ่นั่นอยู่นี่มีแต่มองข้ามไกลไปเขาก็บอกกอไผ่มาปลูกพี่จ้ะ
มันเป็นดินเหนียว มันปลูกไม่ได้ต้นไม้แต่ละอย่างมันก็ต้องเรียกมันก็เรียกดินอยู่ได้เถอะ
คือมะพร้าวเห็นบ่นี่มันสิได้ใหญ่เด้
นั่นแหล้ว
ได้ต้นสัตว์ใหญ่ไปมัน
มันหากมันบ่เดินเนาะ
พุ่นยากไปเทียงหน้าพุ่นเนาะ ได้ต้นสัตว์แล้วเนาะ เขาจะไปปลูกใช่ละเถอะ
ปลูกน้ำคุแท้นี่ก็ได้เลย คุแท้หั่น
เขาสิถมมันนั่นอยู่แล้วล่ะบัดนี้
เออถมกับเป็นต้นเตี้ยไปได้คือเก่าละต้นพร้าว
เดี๋ยวไป ร้านต้นไม้ใหม่ก่อนซื้อต้นใหญ่แบบของเขาน่ะมาปลูกลองเบิ่ง มันน่าจะปลูกได้อยู่ดอกอันนี้มันก็น้อยโพดบ่มันเป็นนอซื่อๆติ ซื้อมา
บ่อ้ายสั่งทางอันนั้นเนาะ
อืม เป็นนอมาซื่อๆ
สั่งทาง ลาซาด้าติ
ใช่แล้วพี่น้องตัวปลาตัวปลาดุกข่อยก็บ่มีหมู
ปลาอีหยังตัวสีแดงวะ
ปลาใหญ่เหรอ
ปีนขึ้นแม่น
ปลานิล
นี่มันก็สีแดงสีแดงออกส้มแหม
แม่น มันมีตัวหนึ่งอยู่นี่ตะโดนน่ะมีอายุยืนยาวมันนี่ มากินมากินพี่เมียน้อยให้กินก็บ่กินได้เพิ่นไปไล่ขาบเมียใหญ่อยู่พุ่นน่ะ มันก็จะมีปลาดุก ทำไมไม่มาเป็นหมู่กันนะ แต่ว่าอยากเห็นเพิ่นยุบยับคัก แล่นขึ้นแล่นลงเลยนั่นคือเอาปวกวันผมไปหาแกปวกมาให้กิน
หอยเชอรี่ติน่ะ
แต่มันแพร่หลด อยู่ในหนองนี่แหละ เพิ่งว่าสิเอาเป็ดมาเลี้ยงมันกันเป็ดมาเลี้ยงมันมากินหอยหมด
กินหมดแล้ว มันหาแหบกินหมดแล้วบ่ยั่งหยังแล้ว
ปลาใหญ่บ่เหลือพี่น้องเหลือซ้ำมันเหลือซ้ำเห็นนั่นแหละ แต่กี้ซั่นโอ้ยบึ้มบั่มบึ้มบั่ม
บึมบั่มบึมบั่มล่ะ
ใครดอกคุณยายเพิ่นขี่รถเปลี่ยนแล้วเขาไปรับมันก็สิขี่ปอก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 มานี่ เกียร์ใหญ่เฮาได้ แต่กี้เพิ่นมาบ่ได้
ยามคืนนี่แล้ว
เอ้าปลากระเดือดที่เท่า
ไปหางยางไปทางพุ่นยางอ้อมไปพุ่น ไปปลูกต้นไผ่บัดนี้ไป
โอ้น้ำหนอง ไถนาได้บ่ล่ะแม่บัดนี้คือจังมีแต่ผักบุ้งที่เจ้า
ปล่อยน้ำล่ะ แล้วเฮาสิไถ
ปล่อยให้เพิ่นได้ดอกเพิ่นคุยกับเพิ่นไถดาเขาตายเลย สูบขึ้นโน้นนั่งหมดโอ้เขาทั้งพุ่นคือเขียวเลยเถอะ
เสียบ่มีน้ำขังมัน สูบมาสูบจักมือ
มื้ออื่นมื้อฮื้อแล้ว นี่ก็นี่สูบขึ้นไป บ่ได้เกี่ยวกับป่ากับฝนแล้ว
หน่อไม้กำลังเกิดพี่น้อง
เกิดหลายแล้วยังไปต้นทั้งพุ่นก็เกิดหลาย
หนึ่งสอง
ป่าแถวนี้
หน่อ
มื้อนี้ก็เกิดหลายแล้วเถ่าแต่บ่มีหก มาถางจากมือเขา ถางมาก่อเคี้ยใหม่ออก
หน่อไม้กำลังออก
จะได้สูบน้ำออกหลายมือเติบที่ต้น ดันขึ้นทั้งเทิง
นี่ก่อนนี่ก็สามหนอสี่หนอโอ้ยบ่อึดดอกหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ เอาผักบุ้งไปผัดบ่เฒ่า
เดี๋ยวบัลลังก์มื้ออื่นมื้อแลง มื้อแลง มันลงบ่ได้ดอก
นี่ดูกแล้วบ่มาเอาให้ยายหวังบ่
เอามา โทรหาเราบ่มาแล้วทีนี้ นี่ยังเท่าปลาลูกคอก
วิ ไปแม่เฒ่า
ไปเฮ็ดหยัง
ไปส่วน
<laughs>
ส่วนเอาตัว ปลาลูกคอกพะนะพี่น้อง
ปลาลูกคอก หมูบ่ง่ายจะแตกเบิ่มๆเลย
ป้าขันเพื่อหยุดจกหนองประมาณนี้เด้
ไม่ต้องโจกเอาสิเลย คือค้างมัดปีเด้อขณะว่าปล่อยออก เอาไหมไม่ต้องดำนา หรือดำเขาก็ขังไว้สิเลย เอาไหม ทำเป็นหนองแล้วเลี้ยงปลา ปลาอันนี้เลี้ยงปลาคอปลา เลี้ยงปลาคอเลี้ยงปลาฮะ
เฮ็ดบ่ได้ดอกคือเพิ่นว่าล่ะเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะก็ของบ่ได้อยู่
มาอยู่เนาะ
ปะปะ
พี่น้องเบิ่งเด้อโครงการประโยชน์พวกก็เม็ดติ้งว่านี่สิคือว่าคือ คัน ปลูกผักบุ้งขายเถ่า ที่บอกลุงพดไว้เห็นบ่ เห็นบ่ ส่วนทั้งนี้ปลูกผักบุ้ง
มันบ่อึดดอกผักบุ้งนั่น
แต่มันสิมีผู้ซื้อวะพี่น้อง
มันบ่อึดดอกเนาะพี่น้องผักบุ้ง
เนี่ยเถ่าปลูกผักบุ้งปลูกลงไปนานนี่ ธุรกิจปลูกผักบุ้งขาย
มันหนองใหญ่กว่าหมู่พุ่นตัวนี้กันเจ้าสิเฮ็ดหนอง
ฮะก็แบ่งส่วนแต่เธอ ก็แบ่งปลูกผักบุ้ง แต่ว่าเลี้ยงปลาตะเพียนเอาหลังปลาในกับ ปลาในกับปลาตะเพียนใส่จะกินผักบุ้งหมดบัดนี้
ไป คิดว่าซื่อๆดอกพี่น้องก็ของบ่ได้อยู่ก็มีแต่คิดว่าซื่อๆ
จ้าก็พุ่นละทั้งหน้า70กว่าไปแล้วมาล้ำบ่ได้พุ่นละ
อยู่บ้านถ่ายคลิปกับเบิ่งให้เด้อพี่น้อง
เอาน้ำทั้งนี้คือเป็นอื่นอยู่เท่า
ฝนตกเดี๋ยวมันอิ่มน้ำไป ฝนตกเมื่อวาน
พี่น้องก็สนับสนุนเบิ่ง ช่อง YouTube
คลิปให้น้ำแน่
เลี้ยวคลิปนั่นนั่นแน่เพราะว่ายังไงก็พอได้เป็นเงินเป็นทุนการศึกษาลูก บนแนวอื่นเลยพี่น้อง พอได้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกกับเต้า สองเท่านี่กับ เกิดมากกับมีปากเป็นอาวุธเนาะ มันเหลือแต่ต้นน้ำเช้าเบื่อต้นนั้นมันกินมาแล้วเท่าเหลือแต่กลางแล้ว ของสุรส
เอาเจ้าเอาน้ำเชาเหวยไหมมันกินเนาะ
แบกลงมาน้ำกันนี่แหละ
มันก็บ่กินละมันขมเนาะ
มันเป็นยาดิป่า มันเป็นยาเจ้ากินเข้าไปมันจะเป็นยารักษา
ยาวนะ
เพราะนั้นกินกิน อย่าว่าบ่กินนะ เอาเมื่อวานเดี๋ยวข่อยมา ตัดน้ำไว้มันอยู่บ่เถอะ
เอายางยางไว้ไว้อย่ายางจุด
เอาไปใส่ห้องก็สิไปพุ่นไปเถอะก็สิไปเอาปุ๋ยดูพุ่น เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ ปลูก
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอันนี้ก่อน
หยัง
นี่พาพี่น้องไปเบิ่งนี่ก่อน นี่ปลูกบักถั่วดินหมู่บ้านพี่น้อง เป็นตาได้เก็บได้เกี่ยวได้กินบ่
กิน ยายเราสิใส่บุญข้าวสากพอดี
อันนี้ต้นไผ่หวาน สิปลูกต้นไผ่หวานเด้พี่น้อง
ได้มาหกต้น
เอาซื้อนำแม่ป้าเพิ่นมาปลูก
เอาถุงมากัน
ต้นไผ่หวาน อันนี้มันที่ถมพี่น้อง ที่ถมไปพุ้นล่ะ แต่ว่า
ต้นมะเขือปลูก
เงินเฮา
ปลูกทับกันไป
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง